หมึกย่างครับท่านผู้ชมฮะบอกตลาดคือเงียบแท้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  ฮะคือเงียบคักของแท้เงียบแท้และเงียบแท้เงียบแท้นะครับ ร้านปลาหมึกย่าง ในตลาดแห่งหนึ่งนะยังบอกยังโอดเลยครับโอ้ตลาดเงียบจริงๆปลาหมึกเหลือเต้ไปหมดโอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชมฮะ ปลาหมึกเหลือเต็มเลยฮะ ขายไปได้เลยครับดูสิฮะ มันเงียบแท้ๆครับ <laughs> นะโอ้โหไม่ ไม่ออกเลยขายไม่ออกเลยอ่ะดูสิ น่าสงสารเนาะ อืม เนี่ยไม่มีสื่อไหนสนใจเลยนะครับไม่มีสื่อไหนเอาไปออกเลยมีแต่สื่อแอดมินนี่ถ่ายมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ย นะ ไม่ได้ว่าเป็นคลิปเก่าคลิปอะไรนะนี่คือถ่ายคลิปสดๆร้อนๆสดๆร้อนๆเดี๋ยวเมื่อวานได้ถ่าย